มาดูเรื่องต่อมาค่ะ เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เอ่อ ยังไม่ผ่านในเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถไฟแล้วก็โรงแรมนะคะ หลายท่านเนี่ย เอ่อ สนใจเรื่องนี้เพราะว่าบางทีก็จะมีนะคะสายดื่มนะคะที่อาจจะโอ้เวลานั่งรถไปก็อยากจะดื่มชิลๆไปนะคะระหว่างทาง ซึ่งในเรื่องนี้นะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้บอกนะคะว่าในการประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการพิจารณาในสองประเด็นสำคัญนะคะ อ่า ก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยเสนอขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในตู้นอนชั้นหนึ่ง ชั้นสอง หรือตู้เสบียง แล้วก็ตู้เช่าเหมาคัน ซึ่งคณะกรรมการยังไม่ให้ผ่านในวาระนี้ค่ะ เพราะว่าการเช่าเหมาคันเนี่ยต้องดูว่าเป็นไปได้อย่างไร แต่การประชุมครั้งนี้นะคะ ข้อมูลยังไม่เพียงพอที่จะพิจารณาในเรื่องของความปลอดภัย ว่าจะทำอย่างไรให้เกิดความปลอดภัย เช่น กรณีที่เช่าเหมาคันแล้วไม่ เอ่อ ไม่มี เอ่อ ไม่มีใครไปพลุกพล่านนะคะ เป็นการเหมาคันปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่ จึงได้ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยกลับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถิติตัวเลขหรือว่ารายได้ต่างๆ ทางการท่องเที่ยว ภาพรวมในอดีตพร้อมกับมาตรการความปลอดภัยกลับมาเสนออีกครั้งหนึ่ง ส่วนการขอยกเว้นให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงแรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทั้งในเรื่องของร้านอาหารแล้วก็พื้นที่อื่นๆ คณะกรรมการให้ความเห็นว่าการจำหน่ายในโรงแรมเนี่ยมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพระราชบัญญัติพรบโรงแรม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงไม่มีการอนุมัติให้จำหน่ายในโรงแรมหรือว่าห้องอาหารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่คณะกรรมการได้อนุโลมให้มีการดื่มแอลกอฮอล์ในห้องพักได้ค่ะ ซึ่งเดิมเนี่ยไม่มีกฎหมายที่เขียนชัดเจน แต่ตอนนี้จะเขียนให้ชัดเจนว่าในห้องพักของโรงแรมสามารถเปิดตู้เย็นในห้องดื่มได้นะคะ และไม่ได้แปลว่า เอ่อ โรงแรมเนี่ยจะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ให้หยิบจากตู้เย็นที่มีอยู่เท่านั้นโดยจะมีการเร่งดำเนินการด้านกฎหมายก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ต่อไป นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการหารือในเรื่องของแนวทางการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย ในเรื่องของการเมาไม่ขับ ดื่มไม่ขับนะคะ จะเน้นในเรื่องของการรณรงค์ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวด แล้วก็รัดกุมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นสำหรับท่านใดที่รอกันอยู่ในเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถไฟ หรือการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงแรมที่พักนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เนี่ยสาธารณสุขยังไม่ผ่านนะคะ ในเรื่องของการอนุมัตินะคะ สองเรื่องนี้นะคะ แจ้งให้ได้ทราบกันนะคะ